สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง ดีเจแมน ใบเตย สีหน้าไร้กังวล ย่องพบดีเอสไอ เผยมีความเกี่ยวข้องเพิ่มอีก 12 ราย เมื่อเวลา 14:30 น.ครับ วันที่ 14 กันยา นายพัฒนพล หรือดีเจแมน พร้อมนางสาวสุธีวรรณ หรือใบเตย และนายความ เข้าพบพนักงานสอบสวน กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI เพื่อรับทราบข้อกล่าวหา 3 ข้อหา ฐานร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยการประเมินที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันฉ้อโกงในคดีลงทุนหุ้น Forex 3D ว่าที่ร้อยตำรวจธนกฤต จิตอารีรัตน์ เลขานุการรมว.ยุติธรรมเผยว่า ตามจริงใบเตยและดีเจแมนต้องมารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกในวันที่ 15 กันยา แต่ทั้งคู่และทนายความมาพบพนักงานสอบสวนก่อนจึงต้องแจ้งข้อกล่าวหาทันที โดยพนักงานสอบสวนจะสอบถามว่าทั้งคู่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้อย่างไรบ้าง ซึ่งเจ้าตัวให้การปฏิเสธทั้งหมด 3 ข้อกล่าวหา แต่หากพนักงานสอบสวนมีข้อสงสัยใดจะให้มาพบอีกครั้งตามนัดหมายวันที่ 30 กันยายนนี้ ซึ่งทั้งคู่ให้ความร่วมมืออย่างดีและมีความสีหน้าไร้กังวล หลังสอบปากคำเสร็จแล้วจะปล่อยตัวกลับไปเพราะไม่มีพฤติกรรมหลบหนี ว่าที่ร้อยตำรวจธนกฤตกล่าวอีกว่าเมื่อรวบรวมพยานหลักฐานแล้วเสร็จ คณะกรรมการจะมีความเห็นในคดีว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่ หากพบว่าบุคคลใดไม่มีพยานหลักฐานจะสั่งไม่ฟ้อง โดยสัปดาห์หน้าจะประชุมว่าจะเชิญบุคคลใดมารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมบ้าง ซึ่งในวันที่ 21 กันยาจะเชิญมาทั้งหมด 6 ราย และอีก 6 รายในสัปดาห์ถัดไป ว่าที่ร้อยตำรวจธนกฤตกล่าวว่าการทำคดีนี้ต้องใช้เวลาพอสมควร พร้อมให้ความเป็นธรรมกับทั้งคู่ ซึ่งขณะนี้บุคคลที่คาดว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องเหลืออีก 12 ราย หากมีพยานหลักฐานจะทยอยออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหา ยืนยันไม่เลือกปฏิบัติ เจ้าหน้าที่จะดำเนินเช่นเดียวกับกรณีของพิงกี้สาวิกา ไชยเดชที่ถูกดำเนินคดีก่อนหน้านี้ ขอขอบคุณข่าวจากข่าวสดครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้เราให้ทำคลิปใหม่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ